ถ้าเจาะไปที่ประเด็นอัตราเงินเฟ้อแล้วก็อัตราดอกเบี้ยในปี หกแปด ปีนี้ค่ะ คาดว่าจะอยู่ในระดับใดคะท่าน แล้วก็จะส่งผลต่อประชาชนแล้วก็ภาคธุรกิจอย่างไรบ้างคะ
ครับ เอ่อถ้าพูดถึงอัตราดอกเบี้ยนะครับผมว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเราถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆนะก็ถือว่ามันไม่ได้สูงมากนะครับผมว่าอยู่ในอัตราค่อนข้างต่ำอยู่แล้วแค่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบกับประเทศในอาเซียนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่กันประมาณ สี่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศอเมริกาอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมคิดว่าถ้าคิดแทนแบงก์ชาติเนี่ยผมคิดว่าแบงก์ชาติไม่ค่อยอยากลดเพราะว่าแบงก์ชาติเขาก็พยายามรักษาเสถียรภาพเรื่องเงินเฟ้อแต่จริงๆเงินเฟ้อในประเทศไทยมันก็มีแนวโน้มต่ำด้วยนะครับมันมันมีความแปลกตรงที่ว่าดอกเบี้ยนโยบายเราต่ำเงินเฟ้อเราก็ต่ำคือถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็เรียกว่าเหมือนอาการเครื่องยนต์เย็นนะฮะ
ค่ะ
เอ่อผมคิดว่า รัฐบาลก็ปัจจุบันเนี่ยก็คงพยายามพูดคุยนะครับกับแบงก์ชาติแล้วก็ดูเหมือนว่ามีความขัดแย้งกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วเรื่องความเห็นต่างนะครับที่แบงก์ชาติไม่ยอมลดดอกเบี้ยเพื่อสนับสนุนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะฮะซึ่งมุมของรัฐบาลก็อยากให้ลดดอกเบี้ยเพื่อที่แบงก์ต่างๆจะได้รู้สึกว่าผลตอบแทนเงินกู้ระหว่างแบงก์มันลดลงก็เอาเงินมาปล่อยให้ประชาชนหรือให้ธุรกิจต่างๆกู้ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ถ้าถามว่าถ้าลดดอกเบี้ยแล้วจะส่งผลต่อประชาชนหรือภาคธุรกิจได้แค่ไหนเนี่ย ผมก็บอกว่ามันก็พูดยากนะครับเพราะว่าในมุมของแบงก์เองเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่อัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างเดียวว่า
ค่ะ อืม
อัตราดอกเบี้ยนโยบายต่ำแล้วเขาก็จะปล่อยกู้มากขึ้นเพราะว่าแบงก์มองเรื่องของความเสี่ยงเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
คือถ้าเศรษฐกิจของประเทศเราปัจจุบันมันมีแผลเป็นเยอะมากนะฮะแผลเป็นโดยเฉพาะหนี้ภาคครัวเรือนในช่วงปีสองปีหลังเนี่ยที่แบงก์ปฏิเสธการปล่อยสินเชื่อเยอะเพราะกลัวเรื่อง เอ็น พี แอล นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าแบงก์อาจจะลังเลในการไม่ปล่อยสินเชื่อตอนนี้ก็เกิดจากความไม่มั่นใจในการบริหารเศรษฐกิจของรัฐบาลด้วยเพราะปีที่ผ่านมาทางรัฐบาลเองก็แทบจะเอาสรรพกำลังทุกอย่างนะฮะไปทุ่มให้กับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงิน
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาท
อืม
ซึ่ง ผมคิดว่าก็อาจจะยังไม่เห็นผลเท่าที่ควรเพราะว่าสิ้นปีที่ผ่านมาตัวตัวเลขสินเชื่อภาคธนาคารเองก็ลดลง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะถือว่าต่ำสุดในรอบ
อืม
สิบห้า ปีแล้วก็ถ้าเกิดเรารวมพวกทั้งธนาคารพาณิชย์ธนาคารของรัฐด้วยจะพบว่า อัตราการปล่อยสินเชื่อเนี่ยลดต่ำสุดในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีเลยแล้วก็ถ้าไปดูเจาะในรายละเอียดนะครับจะเห็นว่าอัตราการปล่อยสินเชื่อให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ การปล่อยสินเชื่อให้กลุ่มทุนใหญ่ได้กู้เนี่ยมันเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าแบงก์เองก็ไม่อยากเสี่ยงปล่อยกู้ให้ เอส เอ็ม อี ก็มีแนวโน้มว่าจะเกิดหนี้เสียเยอะนะครับก็เลยหันไปหากินกับกลุ่มทุนใหญ่มากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันการปฏิเสธสินเชื่อบ้านก็สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะทำให้สินเชื่อบ้านที่ปล่อยใหม่มันก็ลดลงไปประมาณสัก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อรถยนต์ก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราตอนนี้ถึงแม้ว่าแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยนโยบายก็คงจะไม่ทำให้แบงก์กล้าปล่อยกู้ให้ธุรกิจ
อืม
เอส เอ็ม อี หรือประชาชนหรือคนตัวเล็กตัวน้อยเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่เพราะว่าแบงก์คงมองว่าตอนนี้มันเป็นในสภาวะมีความเสี่ยงสูงนะครับ
อืม ค่ะ
คนกู้รายย่อยก็มีหนี้เยอะเศรษฐกิจไม่ดีก็อาจจะทำให้ความสามารถในการใช้หนี้ต่ำแล้วก็แบงก์ก็คงไม่อยากเสี่ยงครับ
ค่ะ